ก็สวัสดีสวีดัสที่ชอบเล่นเกมไหมครับทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว แอดออน อาร์ แอล ครับนะเป็นยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบมากๆกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะก็ไปดูคลิปกันเลยครับ let's go อะไรอันนี้ อาร์ แอล ครับนะไปดูกันเลยครับ let's go ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดกดลูกกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะชอบมากกดแชร์หน่อยนะครับก็ผู้ติดตามก็จะผู้ติดตามก็ไปถึงเรื่อยๆนะคุณดูหรือว่า อาร์ แอล ครับนะครับหรือว่ามอที่ยากที่สุดนะคุณดู อาร์ แอล ครับผมพูดถูกหรือเปล่าน่าจะใช่แหละต้องเปิดอันนี้ให้หมดด้วยนะครับคุณดูถึงจะเล่นแอนออนได้นะเอ่อน่าจะเออน่าจะ อาร์ แอล ครับนะครับผมนี่ล่าสุดเลยนะคุณดูผมก็มาเอาชีวิตรอดแล้วก็แจกแอดออนด้วยนะครับก็มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะไม่ใช่ดิมารีวิวแอดออนแล้วก็เอาชีวิตรอดแล้วก็แจกแอดออนเออประมาณนี้นะคุณดูก็ let's go เออ let's go แล้ว baby ก็ผู้ติดตามก็จะถึง สองพัน แล้วนะครับก็ช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อไปจูกสูงสุดของผู้ติดตาม สองพัน นะครับผมถ้า ห้าพัน ก็น่าจะเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับตอนนี้นี่ตอนนี้ หนึ่งพัน พันสี่ร้อย เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับคุณดูผมไม่ได้ดูนะก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผมไม่มีวันหยุด <coughs> ก็ผมอันนี้แล้วนะตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะแล้วนะก็ไปดูโพสต์กันได้นะว่าให้อะไรอะไรก็ได้นะทุกคนลงเอออะไรก็ได้ทุกคนที่บอกมาก็ได้นะเออประมาณนั้นแหละเนาะก็มาดูกันว่า ไอ แอล คาจะเป็นยังไงว่าจะโหดไหมหรือว่าเป็นยังไงหรือว่าตึงไหมนะครับจะมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงอันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะ ไอ แอล คานะคุณดูนี่นะขึ้นแบบนี้เลยโอ้โคตรเท่ <coughs> ขออภัยด้วยนะถ้าไอพอดีผมเป็นหวัดนะครับท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะขณะผมเป็นหวัดผมยังมาผมจะมาอันนี้ทุกคนให้ดูอ่ะเออลงคลิปให้ทุกคนดูอ่ะตอนนั้นผมเป็นไข้นั่นน่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งนะครับถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับว่าให้ผมสอนลงแอดออนหรือว่าให้รีวิวแอดออนอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะครับก็ไปดูคลิปกันเลยเย้ฮูนี่ผมไม่ค่อยพูดนะเนี่ยอันนี้ตอนนี้ผมพูดเฉยว่ะเฮ้ยไอ้ชอบอ่ะเดี๋ยวก็มาถึงก็เจอภาษาอะไรวะดูภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยโคตรเท่อะ อาร์ แอล ครับนี้ทุกคน แล้วอัปเดตใหม่ล่าสุดด้วยนะประเด็นอะคุณดู มีกล่องด้วยนะ อุ้ยของดีว่ะมีตัวคราฟด้วยไม่ใช่ทุยไม่ใช่ทุย ไม่ใช่ตัวคราฟดิเออไม้นะ เออไม้นะครับไม้แปรรูปนะไม่ใช่ไม้แปรรูปดิ ก็เป็นไม้นั่นแหละเออนั่นแหละนะ มาก่อนก็แล้วกัน โอ้มันมีน้ำให้ด้วยเหรอ โอ้ผมผมผมไม่ขอเสียงข้างในก็แล้วกันนะ ผมไม่ขอเสียงไปลงไปนะเพราะว่าโอ้โห ยังตึงครับจาน ชุดชุดเกราะแบบตั้งอันนี้ชุดเกราะเพชรตั้งแต่แรกเลยวะ สุดเกินนะคุณดู โคตรเจ๋ง อันนี้ผมหิวน้ำว่ะทำไงดี ขอกินน้ำก่อนก็แล้วกันนะครับผมคุณดู มันกินน้ำยังไงวะผมลืมแล้ววะ กินน้ำอย่างงี้เหรอ ไม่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 น่ากินเลยไม่คุณดู มึนหัวไปเลยฮะตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องกินอ่ะเพราะว่าไม่มีน้ำนะครับ เฮ้ยข้างหน้ามีอันนี้ มีกล่องนะครับคุณดูไปแล้วกันก็แล้วกัน น่ากินน้ำหน้าเพราะว่ามันไม่มีน้ำกินนะ นี่คือขวานนะก็ดื่มได้แล้ว แต่มันเมานะครับคุณดูก็อย่าหาดื่มนะ น้ำมันอันนี้เกินนะ สกปรกเกินนะ โอ้โห ของฟูเกินนะ โอเคได้ไปเช็คแล้วแล้วก็ไอเทมนะ โอ้เจ๋งว่ะ เอามาก่อนเอามาหมดเลยเอามาหมดเลยฮัลโหลมาหมดเลย โคตรเจ๋งว่ะ เฮ้ยซอมบี้ว่ะ มองหน้าหาพ่อมึง ถ้าถ้ามีคำหยาบขอไปด้วยนะคนดู มาดิมาดิฮัลโหลมาดิ ที่ตอนตายมันเป็นอย่างนี้เลยบ่วะสุดยอด เอ้ยได้อะไร เออได้ ได้อะไรก็ช่างเถอะตอนนี้ อันนี้เป็นอันแรกนะครับคุณดู แร่วะ แร่เออ คือตัวถือเทมก่อนก็แล้วกันเปิดตายนะ เออครับตัวครับครับผมมา ครับตัวครับครับ เออครับเป็นตัวครับก็แล้วกันเอาครับไม่ได้เหรอ ชิบหายแล้วเอาอย่าครับผมเพิ่งเล่นด้วยประเด็นเออ ทำไงดีวะ ท่านผู้ชม ช่างเถอะไม่ไปก่อน เฮ้ยตรงข้างหน้ามีบ้านวะโอ้สวยงามดิ นี่มันทำอะไรเราไหมวะไม่ทำอะไรเรามั้ง ชิบหายแล้วยักษ์ตาเดียวใช่หรือเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆยักษ์ตาเดียวนะเมื่อกี้ อันนี้อันนี้ที่อันนี้โจรเหรอวะบ้านโจร โอ้ดีจริงๆไม่มีของอะไรเลย เมื่อกี้ผมเห็นยักษ์ตาเดียวนะเมื่อกี้ชิบหายแล้วมันเห็นผมแล้ว ต้องวิ่งแล้ว วิ่งไปเลย let's go let's go เอ้า ขออภัยคุณดูด้วยนะเมื่อกี้มันหลุดนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่มันเต็มนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ โอ้เสียดายเลย ตัดตอนไปอยู่ในเกมเลยดีกว่านะ เพราะว่ามันนานเกินนะครับผม let's go ผมก็ตายแล้วคุณดูเพราะว่าไม่เงยเนื้อนี้มันเยอะเกินคุณดู ก็ขอไปด้วยนะ ไม่ผมตาย มีของตัวด้วยนะประเด็นชิบหายแล้ว เออนะชิบหายแล้วเลยชิบหายเลย เฮ้ยอะไรวะบ้านเหรอ โอ้เจ๋งดิมีบ้านให้ด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ยทุบแม่งเลย ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ถ้ากดติดตามเยอะๆผมว่ามันเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยนะ ว่าจะไปอันนี้แล้วนะดู ก็ยังดีวะได้อันนี้ แต่จะเออ ชุดอันนี้นะชุดชุดหนังนะคุณดู ขอเซฟที่นี่ก่อนก็แล้วกัน เป็นจุดจุดพีคครับผมจุดพีคเออทุบเตาอันนี้ก็อันนี้มีอะไรบ้างขอดูหน่อยก็แล้วกัน เยี่ยมจริงๆไม่มีอะไรเลย โอ้ชิบหายแล้วคุณดู ผมต้องเอาชีวิตรอดแบบประมาณนี้แล้วดูแต่ละตัวแม่งโคตรตึงโอเคประมาณนี้เนาะผมคผมเสียวตายนะไม่ได้อะไรหรอกมีติดตัวไปมีติดตัวปมีติดตัวประหลาดหลาดมีติดตัวประหลาดลวน <coughs> ไกลจังเลยเนาะเออมีติดตัวประทุยมีติดตัวประมีติดตัวประหลาดประหลาดเออผมพูดไม่ชัดครับโทษที <laughs> โอ้โหเพชรว่ะแล้วก็ชุดดำน้ำแล้วก็เบ็ดตกปลานะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็อันนี้นะใยครับผมใยแมงมุมเออเฮ้ยข้างบนมีอะไรบ้างนะขอดูหน่อยละกันเฮ้ยเป็นเตียงว่ะแล้วก็อันนี้ Ender Pearl แล้วก็ขนมปัง แล้วก็น้ำนะฮะก็น้ำอะไรก็ไม่รู้หรอกผมเอามาหยิบมูลมาเลยก็แล้วกัน แล้วก็มีเค้กด้วยนะอู้สวยดีอย่างนี้ มีไอเทมด้วยว่ะโอ้หวานจอยครับหวานจอยเนี่ยเป็นเอ้าเนี่ยเป็นชั้นสไตล์นะมันดูโคตรเท่เลยนะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะลงหน่อยก็แล้วกัน เออปิดไว้มันมีธนูไหมวะ เนี่ยจริงๆไม่มีธนูอีกเออ อ่าฮะพูดถึงมีธนูก็มีธนูเลยว่ะคนดู ถึงเกินไปเปล่า โอ้คนดูโคตรโหด มีทองนะครับผมแล้วก็ แครอทนะครับ แล้วก็อันนี้นะ ที่อันนี้ของ N อันนี้นะ เรียกว่าอะไรนะ ที่อยู่ในอันนี้นะ ดี เอ็น นะครับผมมังกรเออมังกร ดี เอ็น แล้วก็ เหล็กนะครับผม เหล็กแล้วก็ทองนะครับผมแล้วก็แอปเปิลทองแอปเปิล enchant นะครับผม มีสองอันนะเอามา แล้วก็อันนี้นะเหล็ก โอ้ย ใช่ไหมแล้วว่าผมจะตายป่ะคุณดู กินน้ำก่อนก็แล้วกันฮะมีน้ำนะ โอ้ยกินน้ำก่อนดิ เพิ่งนอนดิฮัลโหลมา กินน้ำก่อนก็แล้วกัน น้ำอะไรวะเอ้า ทุกคนครับผมเด้งสองรอบแล้วนะเพราะว่ามันพื้นที่เต็มนะนอนก่อนก็แล้วกันแม่งดึกแล้วโอเคมา ก็ ไปกันต่อนะเพราะว่าถ้ามันเด้งขออภัยด้วยนะหลุดสองรอบแล้วนะคนดูเพราะว่าพื้นที่เต็มนะ ก็แบบไม่มันไม่มีที่ดาวน์โหลดแล้วไงอะไรดาวน์โหลดที่ add-on อะไรประมาณนี้นะ ผมเพื่อผมเพื่อดาวน์โหลด add-on เลยนะเนี่ย ตอนนี้ไม่ไม่มีน้ำชิบหายเฮ้ยน้ำเดียวมันกินได้ไหมวะ นอนไหนก็แล้วกัน อะไรวะเนี่ย เจ้าเหรอวะ เจ้าเหรอจะไปตันเจ้าเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วัน โอ้ไม่เอ้ย ไม่เอาเอาดอกไม้มาทำไมกินน้ำ ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ อาร์ แอล ครับนะครับผม นี่ผีเสื้อนะดูมันก็มี มันก็มีอันนี้ให้ด้วยนะ เอ่อรีเลือดนะครับผมรีเลือดให้อัตโนมัติ โอเคนะก็มีประมาณนี้เนาะ อาร์ แอล ครับเนาะ ก็มีประมาณนี้เลยมันดู นี่พอทุพุทธรูนวะพุทธรูน อะไรยะแล้วเหลืออันนี้ ที่ทองว่ะ แล้วก็ พี เอ็กซ์ ครับผมแล้วก็อันนี้เศษทอง ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคครับมา มาดู add-on ว่ามีอะไรกันบ้างครับ let's go มาดูมาต่อเลยนะมีมีอันนี้นะครับผมก็มาดูอย่างรวดเร็วนะเพราะว่า มันก็จะจบคลิปแล้วนะครับ อันนี้ Enderman คุณดู ก็บอสนะครับผม มีตัวใหม่ๆเลยนะมันดูก็จะมีประมาณนี้เนาะ มีประมาณนี้เนาะ นี่คืออะไรไม่รู้นะครับคุณดูก็ มีแมงมุมแล้วก็อันนี้แม่มดนะโอเคมาจบคลิปกันเลยดีกว่าครับ let's go โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งผมด้วยนะครับถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊มอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
Time is barely on our side.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna.